ไหน ลองทดสอบดูหน่อยสิ เจี๊ยบ รู้สึกได้ชัดเลยว่ากระแสมานาในตัวเพิ่มมากขึ้น นี่มันโคตรโกงเลยนี่หว่า เหลือจะเชื่อ ระดับนี้คงต้องเรียกว่าระดับ S ไม่สิ ระดับ Triple S หรือเปล่านะ เอาเถอะ ถือว่าได้วงแหวนเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้ว ทีนี้ถ้าใช้ Sixth Sense ให้มากๆเข้า อาจจะดึงความรู้สึกตอนที่ยอมสละชีวิตตัวเองกลับมาได้ก็ได้ ไอ้เจ้านาย ทำบ้าอะไรอีกแล้วเนี่ย พอเป็นเรื่องแก้ผ้านี่เร็วเชียวนะ แหงสิ ก็ร่างกายฉันสุดยอดไปเลยนี่นา ไอ้เจ้านาย ขยับไปทางนู้น ก็ไม่มีที่จะนอนแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่หาอุปกรณ์ที่เหมาะกับตัวเองสินะ หืม อะไรน่ะ จดหมาย เวรเอ้ย จากมาเรียนี่นา ลืมไปสนิทเลยว่าต้องรีบไปหาเธอ อาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์ เมืองหลวงของออนาร์ ยูฟิเทล อริยะ เทพแห่งแสงสว่าง ดาวนิลกาฬ ดวงดาวแห่งความมืดที่กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเคลื่อนไหวสินะ ทั้งที่ดับลงไปแล้วครั้งหนึ่ง ทำไมถึง หืม นั่นมัน เป็นอย่างนั้นเองหรือ ไม่มีอะไรให้ดูไปมากกว่านี้แล้วสิ เมื่อหลายสิบล้านปีก่อน ข้าทำลายดาวดวงนี้ด้วยมือตัวเองแท้ๆ แต่ตอนนี้มันกลับเปล่งพลังรุนแรงขนาดนั้น ต้องเตรียมพร้อมแล้วสินะ แสงสว่างเอ๋ย จงออกมา อำนาจแห่งข้า กลับมาแล้วครับ ปากกาหมึกซึมของเจ้าหน้าที่กิลด์นักผจญภัย
มาเรีย
เข้าใจแล้วค่ะ ฮัสซาน เข้าใจแล้ว กลับมาแล้วเหรอคะ ที่รัก ฮัสซาน ช่วยกันบ้าง
ขอไม่ยุ่งแล้วกันนะ ฉันไม่รู้ด้วยนี่นา
มองอะไรอยู่คะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สนใจฉันนี่ ครับ ยังไงก็ดีที่รอดกลับมาได้นะคะ ไม่ได้ข่าวอะไรเลย นึกว่าตายไปแล้วซะอีก ขอโทษครับ ก็ว่าจะติดต่อมาทันที แต่ว่า รอนานเลยสินะครับ มาเรีย ยังไงคนที่ส่งฉันไปศึกป้อมอันเดออนก็คือมาเรียนี่นะ รู้สึกผิดเลยแฮะ อย่างที่คุณก็รู้ดีอยู่แล้ว ฉันไม่ค่อยมีความอดทนนักหรอกค่ะ ชิ คงเป็นห่วงแย่เลยสิว่าอัจฉริยะที่หมายตาไว้จะบาดเจ็บหรือเปล่า เพราะงั้นคราวหน้าห้ามทำแบบนี้อีกนะคะ ค่ะ เข้าใจแล้วครับ ดีมากค่ะ งั้นมาเริ่มรายงานผลภารกิจกันเลยดีไหมคะ ตามมาสิคะ ที่รัก ที่ที่เรากำลังไปตอนนี้จะเรียกว่าเป็นที่ที่สำคัญที่สุด เป็นทุกอย่างของกิลด์นักผจญภัยก็ไม่เกินจริงเลย สถานที่ที่ได้รับการขนานนามว่ามีระบบป้องกันยอดเยี่ยมยิ่งกว่าภายในอาณาจักรทั่วๆไป หัวใจของกิลด์นักผจญภัย ตู้เซฟ ที่รักเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมคะ ครับ ใช่สิ หลังย้อนเวลากลับมา ก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกนี่แหละ โดยทั่วไปจะเรียกที่นี่กันว่า ตู้เซฟ เป็นที่ที่คอยดูแลจัดการทรัพย์สินและรางวัลของภารกิจจากแต่ละสาขา จะเปิดต้อนรับก็แค่ตอนที่จ่ายค่าตอบแทนให้กับทหารรับจ้างสูงกว่าที่ตกลงกันไว้ตอนแรกเท่านั้นแหละ ทางนี้ค่ะ ที่นี่คือ ใช่ค่ะ หมายเลข 1492 ตู้เซฟของที่รัก ฉันเองพอได้เห็นสิ่งนี้แล้วก็นึกถึงตอนสละชีวิตตัวเองก่อนจะย้อนเวลากลับมาเลย ว่าแต่ทำยังไงเหรอคะ ครับ ไปทำอีท่าไหน พวกหัวแข็งน่ารำคาญจากป้อมอันดิออนถึงได้มีน้ำใจให้กับที่รักขนาดนี้ พวกหัวแข็งงั้นเหรอ หรือว่า ถ้าสงสัยก็รีบทาบมือตรงนี้ดูค่ะ พอตู้เซฟเปิดแล้ว เดี๋ยวก็เข้าใจความหมายของคำพูดฉันเอง
แจ้งเตือนพลังเวทมนต์ของคุณตรงกับเวทมนต์ของตู้เซฟ
อึ๊ก โห นี่มันลงไปว่ายในนั้นได้เลยมั้งเนี่ย ฮิฮิฮินี่ไม่ใช่ความฝันใช่ไหม นี่เงินฉันหมดเลยงั้นเหรอ ไอ้เจ้านาย ตาลอยไปถึงไหนแล้ว ตั้งสติหน่อย เอาล่ะ ฉันจะรีบอธิบายเรื่องเงินรางวัลที่ได้รับให้ฟังนะคะ รวม 7 ล้านเหรียญทองค่ะ และมีค่าตอบแทนพิเศษจากหัวหน้าแยกต่างหาก สมแล้วนะคะ ฉันมองคนไม่ผิดจริงๆ 7 ล้านเหรียญทองเลยเหรอ ถ้าเอาไปแลกเป็นเงินสด ต่อให้ตัดค่าธรรมเนียมออกไปแล้ว ก็ยังได้อีกตั้ง 80 ล้านวอน เยอะใช้ได้เลย ไม่นึกว่าจะได้ขนาดนี้ ไอ้เจ้านาย สติยังไม่กลับเข้าร่างอีกเหรอ อะ เดี๋ยวนะ อันนั้นใครให้มาเหรอครับ ต้องหาอุปกรณ์ใหม่มาใช้พอดี ตรงเข็มขัดมีจดหมายอยู่ ลองอ่านดูค่ะ หือ ถึงเดเมียน ทหาร เป็นเกียรติมากที่ได้เคียงข้างกันในสนามรบ อะไรเนี่ย ฮึ อะไรของตาลุงคนนี้กัน แอบซึ้งใจอยู่นะ เอาล่ะ คราวนี้สุดท้ายของจริงแล้วนะคะ ครับ ยังมีอีกเหรอ ไม่แน่ อันนี้อาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดก็ได้นะคะ เอ๊ะ กล่องอะไรน่ะ น่ะ นี่มัน
ใบรับรองนักผจญภัยระดับแพลตตินัม
ยินดีที่ได้เลื่อนขั้นเป็นทหารรับจ้างระดับสูง 20% นะคะที่รัก บ้าไปแล้ว ฉันอยู่ระดับแพลตินัมแล้วงั้นเหรอ อู้ฟู่เบ็ดโนหนึ่งเว็บใหญ่จ่ายชัวร์และหนึ่งเดียวในไทย ที่มีกลุ่มนำเล่นครบทุกสาย ไม่ว่าจะบอลสล็อตหรือบาร์และมีระบบ auto ทำงานรวดเร็วภายใน 5 วินาที การันตีด้วยยอดผู้เล่นมากกว่า 500,000 คน มีทีมงาน support ตลอด 24 ชั่วโมง เพียงแค่เข้าไปที่ LINE แล้วพิมพ์ @อู้ฟู่เล่นแบบมีสไตล์ เล่นแล้วได้ชัวร์ต้องอู้ฟู่